การเก็บภาษีของอเมริกานั้นทำให้ข้าวของในอเมริกาแพงขึ้นมาก ชาวอเมริกาทั่วประเทศลุกขึ้นประท้วงนโยบายโดนัลด์ทรัมป์แทนที่นายทรัมป์จะเห็นอกเห็นใจประชาชนคนเดินดินนายทรัมป์ประกาศว่านี่คือการปฏิวัติทางเศรษฐกิจและเราจะชนะอดทนไว้อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นประวัติศาสตร์ ชาวอเมริกาทั่วประเทศลุกขึ้นประท้วงนโยบายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีที่ได้รับการเลือกตั้งด้วยคะแนนเสียงท่วมท้นด้วยระบบการปกครองของสหรัฐไม่ว่าประชาชนออกมาประท้วงมากมายแค่ไหนก็ไม่อาจสามารถจะล้มนายโดนัลด์ทรัมป์ได้สัปดาห์ที่แล้วชาวอเมริกาหลายล้านคนในหลายเมืองออกมารวมตัวประท้วงนโยบายภาษีตอบโต้และการยุบเลิกหน่วยงานต่างๆของนายโดนัลด์ทรัมป์โดยมีสโลแกนว่า hands off หรือว่าปล่อยมือท่านผู้ชมครับนี่เป็นตลกร้ายของการเมืองสหรัฐเพราะนายโดนัลด์ทรัมป์ได้รับเลือกตั้งด้วยคะแนนเสียงท่วมท้นได้คะแนนคณะผู้เลือกตั้งหรือ Electoral Vote สามร้อยสิบสอง เสียงขณะที่นางกัมลาแฮร์ริสได้แค่ สองร้อยยี่สิบหก เสียงนอกจากนี้แล้วสสพรรครีพับลิกันยังได้เสียงทั้งสสสวมากกว่าพรรคเดโมแครตคือยึดทั้งสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาของสหรัฐเพียงไม่กี่เดือนหลังจากโดนัลด์ทรัมป์และพรรคพวกเข้าบริหารประเทศชาวอเมริกาก็เริ่มรู้ซึ้งว่านายทรัมป์กำลังถอนรากถอนโคนค่านิยมและอุดมการณ์ที่สหรัฐเคยยึดถือและพาสหรัฐดิ่งลงเหวถึงขนาดมีการเปรียบเทียบแล้วว่านายทรัมป์และพวกพ้องว่าเป็นเหมือนฮิตเลอร์แกะกับมุสโสลินีอดีตผู้นำเผด็จการการประท้วงนายทรัมป์และความจำเป็นเร่งด่วนอีกอย่างหนึ่งที่คนอเมริกันทำคือเริ่มกักตุนสินค้าเพราะนายทรัมป์ประกาศภาษีล้างแค้นกับทุกประเทศทั่วโลกไม่เว้นแต่ท่านผู้ชมครับหมู่เกาะเฮิร์ตและหมู่เกาะแมคโดนัลล์ซึ่งเกาะสองเกาะนี้อยู่อยู่ใกล้ขั้วโลกใต้ท่านผู้ชมรู้ไหมเขาคิดภาษีกับนกเพนกวินที่อาศัยอยู่เพราะว่าเกาะนั้นมีแต่นกเพนกวินอยู่ไม่มีคนการเก็บภาษีของอเมริกานั้นทำให้ข้าวของในอเมริกาแพงขึ้นมากประเมินกันว่าคนอเมริกันทุกคนต้องแบกรับค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีกราวเดือนละ สามพันแปดร้อย ดอลลาร์นั่นคือภาษีอันนี้จะทำให้คนอเมริกันซื้อของแพงขึ้นอีกเดือนละ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน บาทคนระดับชั้นกลางชั้นล่างและคนจนจะอยู่ได้ยังไงในอเมริกาต้องเกิดการจลาจลแน่คนอเมริกันเลยเริ่มกักตุนสินค้ายาสีฟันสบู่แม้กระทั่งกระดาษเช็ดก้นไปถึงของใช้ประจำวันและอาหารร้านค้าต่างๆแทบจะเติมของไม่ทันของกำลังที่ขาดแคลนหนักคือเครื่องใช้ไฟฟ้าโทรทัศน์ตู้เย็นเครื่องซักผ้าทั้งหมดผลิตในประเทศจีนแทนที่นายทรัมป์จะเห็นอกเห็นใจประชาชนคนเดินดินนายทรัมป์ประกาศว่านี่คือการปฏิวัติทางเศรษฐกิจและเราจะชนะอดทนไว้อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นประวัติศาสตร์ทรัมป์ชอบคุยโม้ว่าหลังจากใช้ภาษีแก้แค้นหลายประเทศได้ยอมศิโรราบเช่นเวียดนามบอกยินดีลดภาษีเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้กับสินค้าจากสหรัฐหลังจากถูกทรัมป์เรียกเก็บภาษีแก้แค้นถึง สี่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แท้ที่จริงแล้วท่านผู้ชมครับเบื้องหลังอเมริกาถังแตกแล้วหมดตูดใช้ภาษีศุลกากรเป็นข้ออ้างเท่านั้นเป้าหมายที่แท้จริงก็คืออเมริกาไม่มีตังค์แล้วขาดดุลการค้าหนักการขาดดุลของอเมริกาเกิดขึ้นจากความสามารถในการแข่งขันของอเมริกาสู้ประเทศอื่นไม่ได้ไม่ใช่เรื่องอัตราภาษีนอกจากตรรกะพิสดารในการขึ้นภาษีแล้วนายโดนัลด์ทรัมป์ยังฉีกสัญญาระหว่างประเทศอย่างหน้าตาเฉยเช่นสิงคโปร์และอเมริกามีข้อตกลงการค้าเสรีแต่นายทรัมป์ยังเรียกเก็บภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ จากสิงคโปร์ในยุคนายทรัมป์ยุคแรกทรัมป์ได้บรรลุข้อตกลงการค้าเสรีกับแคนาดาเม็กซิโกฉบับใหม่ในยุคทรัมป์ครั้งที่สองเขาเรียกเก็บภาษีการค้าแคนาดาเม็กซิโกในทันทีเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วจะมีอะไรรับประกันได้ว่าทรัมป์จะไม่ฉีกข้อตกลงใหม่ที่ประเทศต่างๆทำกับสหรัฐอีก การล่มสลายรัฐบาลทรัมป์จะเกิดขึ้นได้ก็จะเกิดความวุ่นวายและความขัดแย้งพรรคพวกในใกล้ชิดนายทรัมป์ซึ่งตอนนี้มีเค้าลางอยู่เป็นมวยสามคู่คู่แรกระหว่างอีลอนมัสก์กับปีเตอร์นาวาโรอีลอนมัสก์เป็นมือขวาที่ทรัมป์ไว้วางใจมากที่สุดส่วนปีเตอร์นาวาโรเป็นหัวหน้าฝ่ายยุทธศาสตร์ทำเนียบขาวและที่ปรึกษาอาวุโสประธานาธิบดีและเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังจุดยืนที่แข็งกร้าวของทรัมป์ต่อจีนในยุคแรกนโยบายภาษีล้างแค้นของทรัมป์ทำให้หุ้นทั่วโลกดิ่งเหวโดยเฉพาะหุ้นของเทสลาลดลงอย่างต่อเนื่องทำให้อีลอนมัสก์สูญเงินไปอย่างน้อยหลายหมื่นล้านดอลลาร์แต่นายนาวาโรยังให้สัมภาษณ์ว่าสงครามภาษีจะนำสู่ผลลัพธ์ที่ดีในที่สุดพร้อมอ้างว่าตัวเองมีปริญญาเอกทางด้านเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนายอีลอนมัสก์ก็ตอบโต้ว่าการมีปริญญาเอกด้านเศรษฐศาสตร์จากฮาร์วาร์ดไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปเพราะนายนาวาโรไม่เคยทำอะไรสำเร็จเลยถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม สองรัฐมนตรีคลังสอทิ้งตำแหน่งนายสกอตต์เบสเซนรัฐมนตรีคลังสหรัฐน่าจะเป็นการคนที่เข้าใจเรื่องการลงทุนดีที่สุดในรัฐบาลทรัมป์เพราะเขาเคยเป็นหุ้นส่วนในบริษัท Soros Fund Management และเป็นผู้ก่อตั้ง Key Square Group บริษัทการลงทุนระดับโลกแต่หลังจากที่นายทรัมป์ประกาศใช้ภาษีล้างแค้นนายเบสเซนกลับออกมาปกป้องนโยบายภาษีทรัมป์เรียกร้องให้ประเทศอื่นๆสงบสติอารมณ์หายใจเข้าลึกๆอย่าตอบโต้ทันทีเพราะถ้าตอบโต้สถานการณ์จะเลวร้ายลงท่าทีนายสกอตต์เบสเซนทำให้แวดวงการค้าและการเงินผิดหวังอย่างยิ่งชื่อเสียงเขาย่อยยับพังทลายทันทีจนมีกระแสว่าเขาอาจจะลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีคลังอีลอนมัสก์กับนายมาโกรูบิโอ นายรูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศและเป็นสมาชิกคนสำคัญที่สุดในคณะรัฐมนตรีเกือบจะมีเรื่องกับนายมัสเพราะนายมัสตำหนิรูบิโอที่ไม่ยอมลดจำนวนเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศตามนโยบายของกระทรวงประสิทธิภาพการทำงานรัฐบาลหรือโดชที่นายมัสเป็นนายใหญ่นายรูบิโอโกรธมากตอบโต้ว่าเขาให้เจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนเกษียณอายุก่อนกำหนดแต่นายมัสก็โต้กลับว่ารูบิโอแค่พูดให้ตัวเองดูดีในทีวีจากรายงานข่าวสื่อในสหรัฐระบุว่านายรูบิโอไม่พอใจนายมัสมานานแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นายมัสสั่งยุบสำนักงานพัฒนาการระหว่างประเทศของอเมริกาหรือ ยู เอส เอ ไอ ดี ยู เอส เอ ซึ่งเป็นหน่วยงานของกระทรวงการต่างประเทศและยังเข้ามาแทรกแซงการทำงานของข้าราชการเช่นสั่งรายงานผ่านทางอีเมลว่าได้ทำงานอะไรไปบ้างในแต่ละสัปดาห์นายโดนัลด์ทรัมป์บริหารบ้านเมืองแบบธุรกิจส่วนตัวคือแต่งตั้งคนที่จงรักภักดีมากกว่าคนที่มีความสามารถใช้การข่มขู่ข่มเหงเพื่อให้คู่ค้ายอมเจรจาวิธีการเช่นนี้แย่ยิ่งกว่าเจ้าของบริษัทหลายแห่งที่บริหารแบบธรรมาภิบาลคนรอบตัวของนายทรัมป์ต่างแก่งแย่งชิงดีชิงเด่นไม่สนใจประชาชนจะเดือดร้อนไม่สนใจกติกาสากลไม่สนใจพันธมิตรหน้าใดทั้งสิ้นการที่จะเข่นฆ่าประเทศจีนให้ล่มสลายไปด้วยกำแพงภาษีนั้นไม่น่าจะทำได้ที่สำคัญจีนได้เตรียมรับเรื่องนี้มาแล้วนายหลี่เฉียงนายกรัฐมนตรีจีนได้พูดให้สัมภาษณ์บอกว่าจีนไม่ได้กลัวสงครามการค้ากับอเมริกาจีนไม่เดือดร้อนเพราะจีนมีทุกอย่างในมือหมดแล้วอาหารการกินก็มีพลังงานก็มีเทคโนโลยีก็มีเงินทองก็มีเพราะฉะนั้นอย่างมากแล้วโรงงานก็หยุดไม่ต้องส่งของไปอเมริกาแต่ว่าจีนไม่เดือดร้อนในเรื่องอื่นเลยแม้และก็จีนสามารถจะประคองตัวได้อย่างน้อยห้าปีถึงสิบปีโดยที่ไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับอเมริกาเลยแม้แต่นิดเดียวและในระหว่างนั้นจีนก็สามารถพัฒนาการค้าที่ไม่เกี่ยวกับอเมริกาได้เพิ่มเติมมากขึ้นเมื่อจีนเตรียมตัวมาอย่างนี้แล้วนั่นคือจุดประสงค์ที่จีนไม่สนใจอเมริกาและต้องการจะพิสูจน์อเมริกาเห็นว่าการข่มขู่ในลักษณะที่เป็นมาเฟียอันธพาลนั้นจีนจะไม่ยอมรับเหมือนในอดีตที่ถูกจีนถูกโลกตะวันตกรังแกมาตลอดอีกประการหนึ่งตอนนี้จีนได้พัฒนาเงินดิจิทัลหยวนตอนนี้เนี่ยมีคนยินดีค้าขายจีนโดยใช้ดิจิทัลหยวนโดยไม่ได้ผ่านระบบการเงิน สวิฟต์ ของอเมริกาแต่ใช้บล็อกเชนของจีนมีอยู่บวกเข้ามาแล้วตอนนี้สิบสี่ประเทศการซื้อขายน้ำมันจากตะวันออกกลางตอนนี้จ่ายเป็นเงินหยวนหมดอีกหน่อยใครจะค้าขายอะไรกับจีนก็จ่ายเป็นเงินหยวนถ้าท่านผู้ชมโอนเงินผ่านระบบสวิสอเมริกาต้องใช้เวลาสามวันแต่ดิจิทัลหยวนใช้เวลาเพียงแปดวินาทีเท่านั้นเองแล้วแนวโน้มจะมีแต่คนค้าขายจีนแล้วจะทำให้เงินหยวนจะกลายเป็นเงินที่แข็งแกร่งขึ้นมาและคนใช้มากอาจจะไม่ถึงขั้นที่จะไป ลบแชมป์เก่ากับดอลลาร์ได้แต่หยวนจะมีความเสถียรภาพในขณะที่ดอลลาร์จะตกเอาตกเอาตกเอาสรุปง่ายๆนะผู้ชมครับนายทรัมป์มาตั้งกำแพงภาษีเพราะว่าตัวเองถังแตกและเนื่องจากประเทศตัวเองเป็นประเทศที่สั่งของเข้าไปมากที่สุดเพราะนายทรัมป์นั้นอเมริกานั้นในอดีตนั้นก็คือว่าให้ประเทศทั่วโลกเนี่ยเป็นคนไฟแนนซ์ประเทศอเมริกาด้วยการออกพันธบัตรวิธีแก้หนี้อย่างนายทรัมป์คือเอารายได้จากพวกนี้จากการเพิ่มอัตราภาษีเข้าไปเสริมนายทรัมป์ตั้งไว้ว่าจะประมาณห้าแสนล้านเหรียญสหรัฐซึ่งผมคิดว่าได้อย่างมากก็ไม่เกินสองแสนล้านเหรียญสหรัฐแต่ที่สำคัญที่สุดนายทรัมป์ตั้งใจที่จะบีบให้ประเทศที่ต้องการได้ลดภาษีนายทรัมป์ให้ซื้อพันธบัตรหนึ่งร้อยปีไม่มีดอกเบี้ยก็คือเอาเงินให้อเมริกากู้ยืมไปหนึ่งร้อยปีไม่มีดอกเบี้ยท่านผู้ชมครับคนที่มีสติปัญญาดีหรือผู้นำประเทศดีมีใครบ้างที่กล้าพอที่ไปยอมรับข้อเสนอที่เลวร้ายเช่นนี้ถ้ายอมรับก็แสดงว่าคนคนนั้นไม่สมควรเป็นผู้นำของประเทศตัวเองเลยเพราะเอาเงินของตัวเองไปซื้อพันธบัตรอเมริการ้อยปีไม่มีดอกเบี้ยเพื่อช่วยอเมริกาจับจ่ายใช้สอยเกินตัวทั้งหมดท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องที่อเมริกาใช้เงินเกินตัวสร้างสงครามไปทั่วโลกแล้วจะบังคับให้โลกนั้นเข้ามาจ่ายเงินให้อเมริกาเพื่อให้อเมริกายังมีเงินเหมือนเดิมต่อไปอีกท่านผู้ชมครับมันมีเหตุผลหรือเปล่า